มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายคนครับเดินทางเข้ามาในประเทศไทยสูญหายบ้าง บางคนเนี่ยนะครับมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้น ล่าสุดหนุ่มออสซี่คนนี้อายุ 28 ปี ขาดการติดต่อไป 15 วันนะครับ พ่อเขาเนี่ยต้องบินลัดฟ้าเพื่อมาทวงถามว่าลูกเขาอยู่ไหน ขอความช่วยเหลือจากตำรวจ แล้วก็นักกฎหมายในพื้นที่ ช่วยกันหน่อยคุณผู้ชมในฐานะเจ้าบ้านใครเห็นเบาะแสมาแจ้งกันนะครับ เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับ นางรุ่งนภาพุทธแก้วเป็นประธานสภาทนายความภูเก็ต บอกว่าทนายอาสาประจำสภ.ฉลองเนี่ยได้รับการร้องขอจากนายดาเรนสตีเฟนเครเมอร์ผู้เป็นพ่อครับอายุ 55 ปี เดินทางมายังประเทศไทยตามหาลูกชายนายคีแรนเจมส์เครเมอร์อายุ 28 ปี ขาดการติดต่อไป 15 วันหลังจากเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยตั้งแต่ 1 กรกฎาคม พิกัดสุดท้ายที่คุณพ่อรู้คืออยู่ในกรุงเทพครับ แต่คุณพ่อบอกว่าตามกำหนดการแล้วเนี่ยวันนี้ต้องอยู่ที่ภูเก็ต แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้ครับ เลยชวนคุณผู้ชมครับ พบเบาะแสของคุณคีแรนเจมส์เครเมอร์วัย 28 ปีนะครับ โดยลักษณะแล้วเนี่ยฮะหายตัวไป 15 วัน เดินทางเข้าไทย 1 กรกฎาคมขาดการติดต่อไปนะครับ พิกัดสุดท้ายกรุงเทพ ตอนนี้จริงๆควรจะอยู่ภูเก็ต ลักษณะมีผิวขาวผมสั้นและมีหนวดไว้เครานะครับ รอยสักเนี่ยมี2ข้างครับ ข้างขวารูปมือถือลูกเทนนิส และข้างซ้ายเป็นรูปผู้หญิงถือปืน พบเบาะแสแจ้งสภ.ฉลองจังหวัดภูเก็ต 24 ชั่วโมงเลยนะครับ 0763812477 นะครับ ขอย้ำคุณผู้ชมเอาไว้ด้วย